โอเค สวัสดีครับทุกคนยามเย็นนะครับนี่ ไซนี้ถือว่าได้นะครับนี่ ออเดอร์ปลากัดมดนะตอนนี้ มีคนต้องการมากเลยนะครับ หัวปลำซ้อนลาวนี่ เขียวใช้ได้เลยนี่ไส้จะได้โอเคหนึ่งสองสาม
พอเลยได้นี่พอ
พบพบบดไหม
มันมันมัน
ว่าได้ อย่าเควเอง
นี่พอนี่
หันนะ นี่ครับทุกคน พบบดพบบดอืมเลอะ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  เจอวอดนี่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  เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
นี่นี่นี่
โอ้เขี้ยวขาดอ่ะ ยุยนิ่งยุยนิ่ง เขี้ยวอ่ะโอ้เขี้ยวขาด
ห่างคานิดหนึ่งนี่
เฮ้ยกล้องไม่โฟกัสเออ นี่ยุยนิ่ง โอเคใส่นี่ได้เฮ้ยหลุดทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เจอวอดอีกแล้วครับทุกคนนี่ ครับวอด นี่ครับ หาตัวก่อนหาตัวก่อน นี่วะ เฮ้ยเจอแล้วนี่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  เอามือเตะกันเอามือเตะกันเอามือเตะกัน
นั่นนะห้าง
โอเคเดี๋ยวถ่ายถ่ายกดกดจุดกดก่อน ถ่ายเลย
เขายังอ่ะ
เอาแล้ว
หัวนะ
อืมเขี้ยวปัดปัดครับ นี่ โอเค อีกแล้วนะครับ ได้นะใช้โอเคไปเลยนะ สวยมาก ถึงตัวแล้วทุกคนล่อหัวมาแล้วดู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 อ่านถ่ายคนเหลวดเหลวดก่อน วดแก่นี่ ไม่เดี๋ยว
ซ้อนเลยไม่ต้องแล้วห้ามาเลย
นี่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 
เนี่ย
มาตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
เอา นี่นี่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมีย
อืมตัวเมียกัน
เมียตัวเมียตัวเมียมันใกล้อยู่
ตัวผู้เดียวนี้ไปไหนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งตัวหนึ่งก็ตัวตัว
เอาตัวไม่ตัวเมียเหรอ เอาช้ามึงมาเปล่า
เอาปะ
ใจใต้ไม่ใต้ละ นี่ครับทุกคนเอาจนได้นะครับนี่ สีสวยมากเลย เขียวปัดปัด ดอกดำ เจอโวดอีกแล้วครับทุกคน บังเอียดเสียนปลากัด นี่ครับ ดู มีตัวไหมครับ ผมจะซ่อนกับมือเลยนะทุกคน ผมไม่เห็นตัวทีนะ หายทุกคน <laughs> เอาใจท่าไม่ตาย กดหยุดก่อนไอ้บ่าวไหม โอ้โห เขียวปัดปัดกับทุกคนนี่ครับ โอ้ สุดยอดกระเทียมมังครับทุกคนจิ้มในตัวปลากัดนั้น ถ้าโอเคแรงมันไม่นุ่งกรอง ชู ไม่บอกว่าน้องไหนนะครับทุกคน ผมไม่บอกว่าน้องไหนครับ หมายลับเจอวอร์ดอีกแล้วครับทุกคนนี่ เดี๋ยวให้ ให้โรบาโทษเลยวะโทษได้ไหมนะครับ ลุ้นกันนะครับคุณ เห็นไหมวิ่งทุ่นเลย
หาปลาเลย
วิ่งทุ่นแล้วเอาแต่พอโทษเองแล้วกันนั้น ไม่ไม่แต่เลยครับทุกคน ได้ นี่ โอ้ช่วยจริงเนี่ยน้องนี่มันช่วยได้แบบนี้วะ โอ้ยหมายลับครับทุกคนหมายลับครับ เขียว
ที่กันนี้ก็
เขียวเหล็กมาครับทุกคนเออเขียวเหล็กวะ ตัวเล็กแต่เขียวปัดเลย
อ่าชอบรักกัน
เยละกะ
นั่นน่ะพอวอดเลยอะ
โอ้ วอดนี้ช่วยคอด สวยมากนะครับทุกคน
นั่นนะปลาเห็นปลายัง
คิดว่าชนได้ไหม
เห็นได้
เอา
เห็นปลาเลย
ได้ไม่ได้ ลุ้นกันโอ้โห มันช่วยแบบนี้ว่าปลาน้องนี่อยู่ไหนอยู่ไหน
ห่างไปโผล่วะ
เนาะ
อืม
อ่า น้อยแล้ว นี่ครับนายมาลาวนึ่งไส้นะครับ เขียวดิกดิก
หวานมูเลย
ช่วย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 ตัวนี้ช่วยกันช่วยช่วยทุกตัว เจอวอดแล้วครับ
อยู่ตรงนั้น
ตัวตาวิท เจอแบบนี้เขียวแป้งเลย ตัวนี้
ให้ให้น้องอะ
เออ เอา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 ไว้ นี่นะครับซอนวันนี้นะครับราชุดไม่มาเลยนะครับ ทุกคนแต่ว่ายัง ยังเอ่อครบไม่ได้นะ เนี่ยประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามประมาณสิบสามตัวนะ นะครับเราตักท่ามกันมาไล่คนเลยนะปลามดนะนี่เพิ่งซ่อนมานะครับ นี่ เพิ่งเปลี่ยนน้ำสดๆเลยนะครับคำแล้ว รอนะรอติดตามเนี่ยจะถ่ายให้ดูเลยนะครับนี่ปลามันยังทอดซี่อยู่เลยนะทุกคนนี่ เดี๋ยวมีคลิปไปเลยนะครับผมไปถ่ายนะครับทุกช็อตเลยนะครับ ปลาพบวอต่างนั้นเลยแล้วรับประกันว่าตัวเคี้ยวทุกตัวเลย ชุดนี้จะเอามันจะเอาไปโทนซี่ความะนะ นี่ นี่ก็นะไม่เพนนะ นี่ว่าไปโทนซี่ความะเลยนะน้องนี้นะครับ นี่อัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะครับรออิดนะครับรออิดสักอาทิตย์นั้นทุกคนให้ปลามันคุ้นกับน้ำนะครับ จุดนี้ก็ได้อยู่นี่ตัวเท้าไปนะจุดนี้สี่ตัวนะครับ นี่มีหม้ออยู่ซ่อง นี่จุดนี้จุดโชว์จุดโชว์นะครับนี่จุดโชว์ ไว้ตามพอพันนะครับทุกคน นี่ไซเล็กยังมีนะไซเล็กยังประมาณหกตัว หกเจ็ดตัวนะไซเล็ก แป๊บเดียวนะเลี้ยงย่อยเร็วนะครับทุกคนนี่อัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ